สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเองนะกูแซดเกมมิ่งก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยที่คลิปเมื่อวานนะเสียงแม่งแตกจนไม่รู้จะแตกยังไงแล้วจนผมจะต้องเอาเสียงบราเข้ามาแทนที่และถ้าเกิดคลิปนี้เสียงแตกอีกนะครับแน่นอนคลิปมันก็จะเป็นเหมือนเมื่อวานเอาเป็นว่าในวันนี้นะครับเราก็ผมอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Cult of the Cryptids ทุยไอ้น้ำลาย คือเกมเกมนี้นะครับเป็นเกมแนว Story Horror Adventure นะ ถามว่าเหมือนกับแนวแคมปิ้งไหมอืมก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าความน่ากลัวนั้นจะยกระดับขึ้นมาเว้ยเพราะว่าเรานั้นจะต้องไปประจนภัยตามหา Siren Head เอ๊ะหรือว่าไม่ตามหาวะคืออยู่ๆเขาก็มาหลอกเราอะเอางี้ดีกว่าและผมไปดูตัวอย่างมานะครับเกมนี้ถือว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวเปิดตัวอย่างให้ดู โอ้โห ตัวอย่างน่ากลัวมาก ขนลุก ว้าวเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเอาเป็นว่าตัวอย่างดูแค่ประมาณสิบวิก็พอนะครับคือแบบดูแค่นี้กูรู้แล้วแม่งน่ากลัวมากเลยน่ากลัวสุดๆดูขนลุก ขนลุกชันเลยไม่ใช่อะไรกูปวดขี้เดี๋ยวไปขี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาอัด ขอดู Game Pass หน่อย Game Pass โอ้ว้าวมีแต่อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยเข้าไปซื้อในเกมดีกว่าผมคิดว่าเข้าไปซื้อในเกมน่าจะเหมาะสมที่สุดเว้ย โอ้คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับเหมือนกับว่าเกมนี้นั้นเขาจะมีล็อบบี้แบ่งเว้ยคุณจะสามารถเล่นแบบ full lobby ก็ได้หรือว่าเล่นแบบเอ่อ small lobby คือเล่นกันแค่ไม่กี่คนนะครับหรือว่าเล่นแบบคนเยอะๆก็ได้อย่างอันนี้มึงเล่นกันกี่คนสิบสองคนเย็ดแค่คนแม่งลุมเข้าไปอัดอยู่ตรงนี้ น่าสนใจ เฮ้ยหรือว่าเล่นแค่แบบไม่กี่คนก็พอวะถ้าเราเน้นหลอนนะครับแนะนำให้เล่นห้องคนน้อยๆดีกว่า เดี๋ยวเล่นกับ ผู้บ่าวพวกนี้แหม่หล่อเท่ทุกคนดูดูเพื่อนกูมันหล่อจริงๆเลยว่ะเหมือนผมลากพวกเขามาตายฟรีหรือเปล่าเพราะดูแต่ละคนแล้วเนี่ยแค่เจอ Siren Head มึงก็สลบแล้วอะ เฮ้ยแม่งมีหน้าโหลดด้วยว่ะ เราแนะนำให้นายใส่หูฟังแล้วก็เปิดแบบ high graphic นะ เพลงมาว่ะจังหวะนี้ หลอนมากเลย โอ้ แม่งเนื้อเรื่องสุดยอด เขาทำแอนิเมชันสวย Siren Head Oh God อะไรวะเนี่ย คือ รถบัสของเราเนี่ยครับมึงพลิกคว่ำเพราะว่าคนขับเห็นสัตว์ประหลาดตัวสูงๆอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งตอนนี้ภารกิจหลังเราก็คือให้เราซ่อมไอ้รถคันนี้นะครับ Sheriff Car อ๋อมันเป็นรถของเอ่อนายอำเภอ ว้าว ผมคิดว่านายอำเภอน่าจะตายแล้วแหละ อันนี้เป็นหมวกของนายอำเภอนะครับ หมายความว่าไงวะ ให้เราไปหา item ห้า item เหรอภายในเวลา สิบสี่ นาที เอาล่ะจังหวะนี้เดี๋ยวกูขอซื้อปืนก่อนเลยได้ไหม นี่ โอเค กดคลิกเพื่อเป็นการเข้าไปในบ้านไม่ แม่งล็อกอยู่ มันล็อกอยู่อ่ะ เราต้องหาอะไรมาทุบอ่ะ ไปหาก้อนหินมาทุบดีไหม ไม่ อันนี้มันเป็นเสื้อผ้าเก่าๆนะครับ เอาไม้ไปทุบได้เปล่า ไม่ได้ เฮ้ย อันนี้มันคืออะไร วิ่ง เราเจอ gas can ว้าว เจอ item อย่างหนึ่งแล้ว เหลืออีกตั้งสี่อย่าง ผมคิดว่ามันต้องมีของอ่ะ อยู่ข้างในบ้านเว้ย แต่ว่าตอนนี้มันเหลือกันแค่กี่คน สองคน อีกคนนึงแม่งออกไปแล้ว มันหมายความว่าไงวะ ตรงนี้ดันล็อกอีก สรุปมันกูเล่นอยู่คนเดียว มึงไปนั่ง เอ เอฟ เค อะไรตรงนู้น แล้วนายยืนเฉยๆแบบนี้เกมมันจะผ่านไหมฮะ โอเค เราเจอล้ออีกอัน <laughs> กูเซ็งว่ะ มันเหมือนกูเล่นคนเดียวว่ะคุณผู้ชม โอ้ โอเค ผมเจอ crowbar and hammer นะครับ คราวนี้เราสามารถงัดแงะเข้าไปในบ้านของเขาได้ละ โอ้ my god เปิดแม่งเลย เย้ เข้าไปได้แล้ว เหมือนได้ยินเสียงวิทยุว่ะ ใช่ เสียงวิทยุ อยู่ตรงนี้ ฟังไม่รู้เรื่องครับคุณผู้ชม เราเจอ toolkit เลยแค่อย่างเดียวเลยแค่อย่างเดียว เราจะได้ออกไปได้ละ Shut up Shut up เสียงมันน่ากลัว เออ มีอันไหนที่กูสามารถเก็บได้อีก อันนี้ award ไม่ใช่ ไม้ ไม่ใช่ เออ อันนี้ กุญแจ เยี่ยม ผมเจอกุญแจรถแล้วเว้ย เพียงเท่านี้แล้วน่าจะผ่านแล้วหรือเปล่า ไปเลยเพื่อน เราจะไปร่วมผจญภัยด้วยกัน เย้ เหลือกูคนเดียว กูเกลียดพวกมึงที่เข้ามาเล่นกับกู ถ้าเกิดผมเนี่ยครับ เจอเขาในชีวิตจริง ผมจะเรียกเขามาใกล้ๆนี่ มาใกล้ๆนี่ แล้วก็ให้อีกทีนึง อ่า อันนี้เป็นสิ่งที่เราเจอใช่ไหม ของครบหมดละ เราไปได้ รถจะออกในอีก สามสิบ วิ กูไปเลย ไปเลย please yes แต่สิ่งที่ผมอยากรู้นะครับก็คือปืนสรุปมึงจะให้กูไหม แล้ว sniper ล่ะ sniper โอเค โอเค กูซื้อด้วยก็ได้ อ่า นี่ night vision โอเค ซื้อไปด้วย ถึงแม้ว่ากูซื้อไปกูจะไม่ได้อะไรเลยก็ตาม runner มันซื้อไปด้วย ไป ออกไปจากที่นี่กันคุณผู้ชม เรารอดแล้ว you survive เกม easy เอาปรากฏว่าเราได้ยินเสียงไซเรนครับผม ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจอะไร เราขับมาหลายชั่วโมงแล้วเราก็เหนื่อย เราก็เข้าไปใน Big Field เว้ย เผื่อว่าเราอาจจะแบบขอความช่วยเหลือได้ อาจจะมีคนอยู่ที่นั่นนะครับ อะไรคือ Big Field วะ อ๋อ มันเป็นเมืองเหรอ Seven Devils อ๋อ มันเป็นเมืองคุณผู้ชม เหมือนเราเข้ามาในเมืองนี้นะครับ เพื่อมาขอความช่วยเหลือ ขอพวกโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย เผื่อว่าเรานั้นจะได้ติดต่อ กับโลกภายนอกได้ กูได้ปืนมาละ <laughs> คุณผู้ชมดูกูได้ปืนมาละ แม่งสไนทอง โอ้กอดโอเคนะครับ ไปที่ Fire Watch Tower เพื่อไปขอความช่วยเหลือ อือหือเกมนี้มันสร้างมาได้ดีเกินไปว่ะ มันน่ากลัวเกินไป Flashlight อาจจะเจอที่ Watch Tower นะครับ ส่วนนี้อะไรวะ มันเป็น Wire อ๋อ เป็นลวด ขดลวดอะไรประมาณนั้น อ้าน่ากลัวจังเลย บรรยากาศอะไรแบบนี้มันได้นะเว้ยเนี่ย มันน่ากลัวเกินไป ถ้าเกิดกูมาที่นี่แล้วบรรยากาศเป็นแบบนี้นี่กูตายดีกว่า
K.
ดูเหมือนว่าที่นี่ครับผมจะไม่มีอะไรที่จะสามารถติดต่อจากคนข้างนอกได้เลย เพราะว่าไฟมันดับอยู่ บางทีเราอาจจะซ่อม generator อืม ซ่อม generator อย่างนั้นเหรอ generator อยู่ไหนเนี่ย Find the Watch Tower Generator ไอ้ตรงด้านล่างก็บอกว่า มันคล้ายๆอ่ะ ไอเนี่ย กูว่าน่าใช่ มันคล้ายๆที่ปั่นไฟใน Dead by Daylight อ่า เสร็จแล้วเราก็ไปหลับเหรอ เว้ย dude dude มีอะไรกำลัง knock tower กู ไม่ stop please เราจะต้อง repair generator นะครับ ก่อนที่มันแม่งจะร่วงทั้งหมด ดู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  repair generator เฮ้ยทำไมมันมีเลือดของ Siren Head ด้วยอ่ะ อยู่ข้างบนเนี่ย มึงจะ repair ยังไงวะ โอเค อันนี้กำลัง repair ใช่ไหม โอ้ไม่ มึงต้องไปหาฟิวส์สี่อัน ลวดสี่อันไล่อีกสามอัน Jesus Christ dude หมายความว่าไง การประจนภัยของเราเริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วคือกูหาคนเดียวเนี่ยนะ เกมแบบนี้มันน่ากลัวเกินไปแล้ว ตรงนี้มีของหรือเปล่า ตรงนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ Dude เหมือน Siren Head กำลังเปิดเพลง อี ดี เอ็ม ให้กูฟัง no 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 please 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 don't don't please don't please please มึงทำแบบนี้กูจะหาอะไรจากที่ไหนได้ฮะ กูไม่สามารถเกิดใหม่ได้ Dude ตายแล้วตายเลย Revive broken เนี่ยมึงไม่เกิด มึงเกิดใหม่ไม่ได้ <laughs> เริ่มใหม่ <laughs> มึงเล่นคนเดียวมึงจะรอดไหมเอาจริง โอเคครับ คราวนี้เรามาเจอ generator ละ เดี๋ยวเราค่อยตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราค่อยมาซ่อม อ่ะ มาละจังหวะนี้ เออ อย่างนั้นแหละ อืดอืดอืดมีบางอย่าง knock tower เราอืดโอ้ยกอดขดลวด สองอัน ซ่อม ซ่อม หูมาแล้วนั่นน่ะ ยิงได้ไหมเนี่ยโอ้ย God no ยิงโอ้โห เลือดเข้าไปเยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  คือกูควรทำไงดีอะมันไม่ตายง่ายๆ มันอึดมากเลยนะเออ ใช้ปืนพกยิงเนี่ย ปืนพกถึงแม้ว่ามันจะเข้าไม่เยอะนะครับแต่ว่า ถือว่าทำ damage ให้มันได้พอสมควรนะถ้าเราฆ่าเขาทิ้งแล้ว เกมมันจะจบเลยหรือเปล่าไม่เพื่อน ถอยไป จืดจืดโอ้โหชิบหายละ เพื่อนเราโดน Siren Head ใส่เดียววะ จริงๆเราควรที่จะต้องยิงมันให้ตายก่อนหรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายยา แต่ Siren Head มันเจ็บเป็นนะเว้ยคุณผู้ชม no you you dude you stop โอ้โหมันกระโดดได้ด้วยไอตัวบ้านนี่กระโดดได้ด้วย no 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 โอ้โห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 อย่างงี้กู stop stop Jesus Christ oh my god ภารกิจเราตอนนี้คือหาของ เดี๋ยว จืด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  no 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 กูเกลียดมึง God oh my god หยุดหยุดหยุด stop หยุด stop ดูดิมันโจมตีแล้วกูหน้าแดงฉาดเลย เออมันจะใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว อีกแค่นั้นเดียว เออ Siren Head ตาย T E M P ending มันคืออะไร มันจบแล้วเหรอ เอ๊ะ เนี่ยนอนดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวเลยอะ เอาละ จบสักที คราวนี้จะได้ไปตามหาของแล้ว แล้วประเด็นคือทำไมกูต้องมาหาของคนเดียววะเพื่อนช่วยกูหาของหน่อยเถอะกูขอร้อง กูยังไม่เจออะไรเลยเนี่ยอันนี้เป็นไลท์ไหมเราสามารถดึงไฟตรงนี้มาไม่ได้ ตะกี้ลงไปในหลุมเนี่ยครับไม่เจออะไรในหลุมเลยอะ โอ้ my god นี่กูเดินทางมาที่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้ผมเข้าไปได้ไหมนี่ไอไซลัม โอ้โหโรงพยาบาลบ้าคชาชิบหายละ กูเจอตัวอะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ให้กูไปหาของตรงนี้นิดไม่ไหวมั้ง เจอรูปปั้น นี่เจอลิฟต์ no โอ้โห อะไรวะเนี่ย กูขึ้นมาบนลิฟต์เหรอ Stop ให้ตายเถอะตะกี้มันเป็นรูปปั้นอะไรอ่ะ มัน teleport ได้ด้วยหรือไงวะ อันนี้ เจอ เจอใครร้องเพลง หยุด หยุดร้องเพลง stop เจอไฟละหนึ่งอัน เพื่อน เราไม่ไหวแล้วว่ะ มันน่ากลัว <laughs> No get out dude stop please it's open มันร้องเพลง วี เนนู shut up oh my god เจอสาย กูไม่รู้ว่ากูอยากหาไฟ มันเหมือนได้ยินเสียงคนเดินตลอดเวลา เนี่ยไอเสียงเจ้าหมอนี่เนี่ย เหมือนรูปปั้นอันนี้เขาทำได้แค่หลอกเราหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ทำอะไรเรานะครับ นอกจากโอ้ dude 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 shut up เหมือนเขาทำให้เราแบบหลอนได้อย่างเดียวอะ แล้วมันก็ได้ผลด้วย กูไปละ บ๊ายบาย โอ้ god นี่ที่ไหนอีกวะเนี่ย map มึงจะใหญ่เกินไปแล้ว ไม่ไหวว่ะ กูเข้าไปได้ไหมอะ Oh my god dude ผมว่ามันเข้าไปได้แหละ เพราะว่าตะกี้เหมือนกูเห็น map มันยังโหลดไม่เสร็จ แต่ผมคิดว่ามันเข้าไปได้ นี่ไงเข้าไปได้ ตามมา เดี๋ยวไปหาไฟในนี้กัน เฮ้ย อันนี้ไฟฉาย no ไม่ กูเจอแต่อันเนี้ย แล้วตรงนี้ล่ะ yes เจออันนึง ขอร้อง กูจะเจอกี่อัน backpack full อือหือ กูต้องกดทิ้งไปใช่ไหม เพื่อนมานี่ backpack กู full กูไม่สามารถทิ้งของพวกนี้ได้ มันกระจอกเกินไป มา จะได้จบจบสักที อ่ะ repair เสร็จปุ๊บ แล้วไงต่อ คราวนี้เราก็สามารถติดต่อกับตำรวจได้แล้วนะครับ แล้วเขาจะพาเราออกไปจากที่นี่เว้ย ประเด็นก็คือตอนนี้เหลือแค่ผมคนเดียวนะครับ เพราะว่าคนอื่นนั้นมีความอดทนน้อยไปนิดนึง กูอะเก่งโคตรๆละนะ โอเค ตอนนี้ตำรวจได้รับการติดต่อมาแล้วนะครับ แล้วเขากำลังจะมา เฮ้ย ผ่านแล้วเหรอ ผ่านไหม กูอัดมาเกือบชั่วโมง โอ้ my god ในที่สุด กูก็ผ่าน <sighs> นานมากครับคุณผู้ชม เกมนี้ใช้เวลาเคลียร์นานมาก ถ้าเกิดคุณไม่รู้ทางอะไรอย่างเงี้ย แม่งมึงมึนสุดๆ อันนี้คือมึงผ่านแล้วใช่ไหม เพราะว่าเราฆ่า Siren Head แล้วไง ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นฉากจบที่ดีที่สุดแล้วก็ Amazing ที่สุดละ อย่าลืมสะสม ending ให้ครบสี่แบบนะ Shut up แค่ ending เดียวกูก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง พอเลย เดี๋ยวต้องไปตัดต่อคลิปก่อน สำหรับคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยครับอยากจะลองเล่นเกมนี้ผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกัน หลอนใช้ได้เลยโดยเฉพาะฉากเข้าไปในโรงพยาบาลบ้านอ่ะ อันนั้นอ่ะโคตรหลอน วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย